โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ กินอาหารกินอะไรกันเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ แต่งกันสุดๆเรามาเดิมๆอ่ะ รถผมเดิมอ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ กินอาหารกินอะไรกันเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางออกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห บางทีเราก็ขี่กันโหดเกินนะบางที โอเคแจ๋ว <laughs> นี่ท่านผู้ชม ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน เบาเบา ไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาหน้ามาไม่ได้ละ เดี๋ยวพี่นำเลยเดี๋ยวให้คนรู้ทางนำเลยไปเขาอ่าง ไป let's go ไปท่านผู้ชม ดู โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแซดแปด แน่แน่แน่เย่เย่ ทางโค้งทางโค้งโอ้ยโอ้ย ดีดอะไรกันวะเนี่ยแดกกาแฟแล้วดีดกันเหรอ กินกาแฟแล้วดีดกันเหรอวะ เนี่ยกาแฟร้านนั้นเขาใส่อะไรวะน่ะทำไมดีดจังเลย ผมอยากรู้ว่ากาแฟร้านเมื่อกี้เขาใส่อะไรลงไปนะทำไม ชาวแก๊งผมกินแล้วดีดเลย รถดีดด้วยนะ รถโดดคนดีดนะ ฮะ นู่นใจแปดเลย บางทีแบบชิวๆเลยนะพี่ชม กูตกใจหมด
Intoxicated, every night faded. Just so I can sleep thinking devastated. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created. I had dreams, but my life is devastated. Feel so ill that I wake up shaking. Need thicker skin, cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah.
เอาก็เลี้ยงได้นี่แล้วบอกเลี้ยงไม่เป็น แล้วบอกเลี้ยงไม่เป็น
พระทำโทษอย่างหนักขี่รถอย่างเงี้ย
<laughs>
พระทำโทษอย่างหนัก
เฮ้ยทางโค้งทางโค้ง
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ขี่มันโคตรดังเลยว่ะ
ต่อไปไหนวะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> จะประสานงานกันดิ
รถเขาเว้ย
ไม่มีอะไรขายเลยอ่ะ อันนี้มันมาตามมือไงแต่นั้นมันจะหน่วงหน่อย เอา จบแล้วจบแล้ว พอแล้ว โอ้โห
แต่ง่ายๆครับยกให้ตายก็ยกไม่ขึ้นคันเนี้ย
คัดอย่างเงี้ยแรก
แล้วแหละ ไม่ขึ้นลองแล้ว
เฮ้ยปลาปลาปลาเฮ้ย
อันนี้เสาไฟนะ
เอา โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังจะ ไปขี่รถเล่นนะก็ถ้ามีอะไรผมก็คงจะตัดจบนะครับท่านผู้ชม เออเออเออยกล้อให้แล้วอ่ะเออ
Can I be your super?